ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม คือบ่าวมีมีเรื่องสิปรึกษา บ่าวมีว่าสิปิดฟาร์มหนู พี่น้องว่าจั่งใดพี่น้อง พี่น้องสิว่าจั่งใดครับ บ่าวมีว่าสิปิดฟาร์มหนู มันเหลืออยู่สามบ่อหนึ่ง แล้วก็ต้องเที่ยวมา เสียเวลาอยู่ดนอยู่เด้ สามบ่อหนึ่งก็ได้พี่น้อง ทำความสะอาดแล้วก็ทำความสะอาดโจกน้ำ ภาชนะใส่น้ำ ภาชนะใส่อาหาร ถามว่าใจหายบ่ ก็ใจหายอยู่เด้พี่น้อง มีผู้เพิ่นสนใจสิเอาไปเลี้ยงต่ออยู่ แต่ว่าบ่าวมีก็ขอเวลาคิดเบิ่งก่อนน่ะนะ พี่น้องว่าจั่งใดบอกบ่าวมีมาได้เลยครับเด้อว่าเฮาสิปล่อยบ่ปล่อยดี บอกบ่าวมีมาได้เลยครับเด้อ เบิ่งแหน่ แต่ฮักกะดอพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด คือพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดบอกมาเด้อครับเด้อ ว่าบ่าวมีควรสิเอาจั่งใดดี ใจหนึ่งกะเลยโตน ใจหนึ่งกะใจหาย เพราะว่าเฮาเลี้ยงมาแต่น้อย เฮาเลี้ยงมาแต่โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงมาเป็นปี 2 ปีแล้ว แล้วเฮาสิถิ่มสิปามันไปง่ายๆ จั่งซี้กะจักจั่งใดอยู่พี่น้องเอ้ย คิดคือกันเด้ บ่แม่นบ่คิด คิดคือกัน กะ เอ้า จั่งใดพี่น้องกะลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่าสิเอาจั่งใดดีกับฟาร์มหนู ใส่เบิ่งอีกดู ใจหนึ่งก็เสียดาย ใจหนึ่งก็เลยโตน ใจหนึ่งก็คิดนำ คันปิดก็คือปิดเลยเด้พี่น้อง หนูทุกตัวก็ต้องเอาออก แล้วเฮาก็จะบ่ได้มาฟาร์มอีกแล้ว ตัวดุก็ดุคือเก่า ดุ ตัวนั้นหนูธรรมชาติครับ อยู่ใต้นะ มันบ่มีหนูแม่ บ่าวมีก็ว่าแม่นหนูแม่นแหล้วตัวนี้ ผู้ลางคนก็ว่าระวังเป็นว่อเด้อว่าซั่นหนู นั่นตัวหนูธรรมชาติบ่าวมีเอามา ตัวลี้อยู่ ตัวเห็นแต่ดากนะ เดี๋ยวบ่อนี่ นี่ครับ อาหารเฮาก็ได้ เป็นสอบ ดื้อ ตัวนั้นบ่ดื้อ สองตัวนี้ดื้อพี่น้อง เบิ่งหน้าอีก แน่น เอ้ย เอาจั่งใดดีพี่น้องผม มา บอกบ่าวมีมา คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อ ว่าเอาจั่งใดดี เนี่ยหนูธรรมชาติ นี่พี่น้องให้เบิ่งเลย นี่ นี่ตัวน้อยๆ นี่ นี่ บ่าวมีห่างได้ บ่าวมีเอามา บ่าวมีเอามาถิ่มไว้ ห่างได้แล้วเอามาถิ่มไว้ อยู่นำกันได้สบายพี่น้อง กินน้ำคาวเดียวสิเบิด เอา บอกมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง ผมบ่าวมีเว้าบ่ออก เลยโตนมันนะ คันมันมีจัก ห้าบ่อขึ้นไป หกเจ็ดบ่อขึ้นไปก็สิไคอยู่ ไอ้นี่มันเหลืออยู่สามบ่อหนึ่ง แล้วก็มีคนสิเอาไปเลี้ยงต่อ แต่ว่าคันขาดหนูสามบ่อนี่ไป บ่าวมีก็รู้สึกใจหายแหละครับ เพราะว่าเฮาอยู่กับมันมาโดนพี่น้อง ก็ต้องเข้าใจเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณครับ โอ้ ถั่ว